ของตีโคตรเบา ตีเลยครับสลิมตีเรื่อยๆ เฮ้ยเขามีสองครั้ง อุ้ยลืมคิด elsu ยิงกับอาริสผมบอกเลยเป็นอะไรที่โคตรปั่นป่วนมาก คือมันมีคนตันให้แน่นอนหนึ่งคน ก็มีคนใบให้หนึ่งคน มันแน่นอน ปาเผื่อครับ ชุเป็นไง โอ้โห ผมบอกแล้วครับ วันนี้กันอยู่เลนกลางครับผม ปาหอกช่วยไปครับ เป็นไงครับ โดนร้อยเปอร์ครับ โอ้โห เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับกระต่ายน้อยคอยรักนะครับผม <laughs> สลิมนั่นเองนะครับ เกมนี้ก็มีอะไรแปลกๆเหมือนกันนะ ไม่เป็นไร ผมจะมาสอนเทคนิคการปาหอกแบบโดนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะทำไงก็ไปดูกันเลยนะครับ รอไวโอโหลดก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ aov
ครับขั้นแรกเราก็ต้องอัพ skill หนึ่งนำนะครับผม เพราะว่าเราจะปาหอกนะครับ ทีนี้เราเจอ elsu กับอลิสนะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คู่ combo หมาไปนะครับ ถ้าโดนตันก็คือเรียบร้อยนะครับผม โดนยิง ตาม step elsu นะครับ เขาต้องเดินเข้าหญ้าตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะรอปาหอกนะครับ เห็นเป้าหมายไหมครับ เห็นเลเซอร์กันไหมครับ ปาหอกไปครับ ไหมครับ โดนแน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นไงครับ อ๋อ บอกแล้ว เราก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วยว่าหอกวิ่งเร็วขนาดไหนนะครับ แล้วเราก็ปาได้เร็วขนาดไหนนะครับผม นี่คือขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ ปาดัก ไงครับ โดนร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เราต้องเล็งด้วยนะครับผม เล็งดีๆนะ เล็งดีๆ ต้องเล็งดักด้วยนะ
Slimz at your service.
ก็จะยิงแน่นอน นี่เป็นไง โห ก็ยังโดนนะครับ โดนลาซะงั้น หลบเลเซอร์เอสูด้วยนะครับ ถ้ามองเห็นเลเซอร์ก็หลบๆไปนะ ปาโดนครับ โชว์เป็นไงครับ เราต้องมี step ในการโยนดักนิดนึงนะครับผม ไม่งั้นมันจะไม่โดนครับ ไม่รู้ดิผมอธิบายไม่ถูกอ่ะ ก็ต้องโยนดักอ่ะ เนี่ยเหมือนอลิสเวลาโยน skill ก็ต้องโยนดัก แหมเป็นไงครับ โอ้โห โดนร้อยเปอร์ครับผม เป็นไง เล่นเล่นสลิมต้องเป็นคนที่ระแวงนิดนึงนะครับผม เวลาโยนหอกเราต้องคิดด้วยว่าเออเขาจะเดินไปตรงไหนบ้าง แน่เป็นไงครับโดนเห็นไหมครับ passive ติดนะผม passive จาก skill นะครับ ใครสังเกตเห็นนี่โคตรสุดยอด ไวโอเลตฟาร์มไม่ค่อยมั่นใจเลยวะ เขาจะยิงนอเป็นไงการหลบพันเทพ โอเคครับเลือดสีละ เออ เรียนหน้านี่โป๊กบ่อยมากเลยนะ อ่าเวลาสลีปโยนหอกระวังโยนโดน creep นะครับผม เวลาโยนเล็งดีๆนะครับอย่าเล็งโดน creep นะครับบอกก่อนเลย โยนโดน creep นี่ขำไม่ออกแน่นอน ยังไงครับ โดนหนึ่งร้อยเปอร์ครับผมโอ้โหผมบอกแล้วผมไม่เคยโม้หรอกนะ จากที่ผมมองเห็นคือ elsu เขาปักแถบไว้นะครับ ไม่โดนหรอรอบนี้ เขาปักแถบไว้ในหญ้านะ เฮ้ยรอลาดสองคนเลยเหรอจะได้ไหมเนี่ยนี่ไหมเขาปักแถบไว้ ระวัง skill ยุ้ยด้วยนะครับระวัง skill ยุ้ยด้วย มันมีเส้นแล้วนะมันมองเห็นนะครับผมโอ้ย เฮ้ยหลบได้เป็นไง โคตรเทพโคตรโหดโดนแน่นอนครับช็อตนี้เป็นไงโอ้โหโคตรเซียน เวลาโยนต้องโยนดักนะครับผมมันจะประโยชน์กับเพื่อนมากผมบอกเลยการโยนดัก อย่างเช่นแบบนี้ ไงไง ไงชิวๆ เอ้าเขาไม่ยิงผมโอเคผมยังไม่อันนี้เลย ไปสู่เขาจะซูมทาชีนะครับผมโยนกันไว้ก่อน โอเคโยนช้าไป ตอนนี้ผมห้ามโดน stun เด็ดขาดนะครับโดน stun elsu จะยิงต่อนะผมก็จะตายทันทีนะครับ จากการคาดเดาของผม โยนดัก อ่าเขารู้ทัน อุ้ย เขาต้องซูมเชฟบัวไม่ซูมเว้ย นี่น่าปล่อยบอลเกนกีนะผมโป๊กโถไม่ตายเว้ย เราอย่าลืมนะครับเราเป็นสลิมนะผมเราต้องมี item นะครับ ต้องมี item เลยนะครับต้องเยอะด้วย ถ้ามี item ไม่เยอะเนี่ยเราจะสู้ carry เขาไม่ได้นะครับยิ่งเป็น elsu ด้วยแล้วเนี่ย เวลาโยนหอกก็ให้คิดก่อนครับว่าเขาจะพุ่งไปทางไหนบ้าง อย่างพวกที่มี skill ชวับชวับเนี่ยต้อง ที่ดีนะว่าเขาจะพุ่งต่อไหม ไหนก็ โอ้โห โอเคครับผมโยนดักไปละ เขาน่าจะไม่รอดนะ ผมไม่ช่วยด้วยประเด็น <laughs> ผมจะช่วยยังไงไม่รู้อ่ะผมโยนหอกไปแล้วอ่ะรู้แค่นั้นแหละโยนโชไม่โดนวะ เขาเริ่มรู้ทันเราแล้วว่ะ ผมต้องโยนใส่ elsu ไม่งั้นถ้าโยนใส่อลิสมันไม่คุ้ม elsu เขายืนหลังคีบไง เวลาโยนก็โยนลำบาก
You could totally trust me.
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบตาย มีคนมาละ อ๋อผมจะฆ่าเขาได้ไหม ตอบก็คือ ไม่นะครับผม เสียเลือดอยู่นิดหน่อย elsu เขาจะซูมยิงผมได้นะครับต้องระวังดีๆนะครับนี่เห็นเส้นกระสุนเขายิงไปแล้วหนึ่งนัดนะครับ
Gotta roll with the punches.
เฮ้ย
The price.
โอเคโอเค โอ้โห โคตรคอมโบ โอ้โหสูเขาสามคิวแล้วผมยังไม่ได้สักคิวเลย โอ้ฟอเรนดอกว่าวครับแพนไป น่าจะแตกนะฟอเรน อ๋อเวเลสไม่ไล่เว้ย สลิมครับฟาร์มไปก่อนครับแต่อย่าตายเยอะ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เราต้องเกิดนะครับเรารู้แค่ว่าเราต้องเกิด อ๋อ ไม่ถูกเนี่ย ในความคิดผมเดาไม่ถูก เขาเล่นเลเซอร์ขู่เนี่ย ยิงด้วยไม่ขู่เฉย ไม่โดนวะ ลิเลียตีฟ้าอยู่ลิเลียน่าจะโดนอ้อม ปิยดา
Slimz, at your service.
โอ้ย
Fire at will!
เฮ้ย เฮ้ยโอ้คิดว่าเขาวิ่งไปแล้ว โอเคเลย โอ้ยโอยิงแรงจัด โดนติผมว่าน่าจะตายถ้าไม่กิ้งหลบ เรียบร้อยครับผม โอเคครับการปาหอกก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ก็มีไม่เยอะนะปาหอก หรือบางคนเห็นช่องอื่นเขาทำแบบอะไร skill สองแล้วก็กด skill หนึ่งรัวๆใช่ไหมมันก็โดน อันนั้นเป็น เอ ไอ ล็อกนะครับผมมันอาจจะไม่โดนแน่นอนแต่มันก็โอกาสโดนเยอะนะ เพราะเราโดดไปใกล้ๆไงแล้วหอมก็ระยะสั้น
ระวัง Abyssal Dragon
แต่ถ้าเราอยากให้มันแรงก็ต้องโยนหอกระยะไกลนะ โอ้นี่ elsu ยิงผมนัดเดียวเนี่ย เจ็บกว่า elsu อีก อ๋อเป็นไง เวลาเวลาปาหอกต้องคิดเผื่อเยอะๆนะครับ ต้องรู้ด้วยว่าเขาจะอยู่ตรงไหน
An enemy has been defeated.
ผมเห็น elsu แล้วเมื่อกี้เห็นปะนั่นไง โยนไปเลยครับยังไงก็โดนตรงเนี้ยอุ้ยโหตามโคตรสวย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเอ้ากี้มันตีแล้วไม่ติด stack เหรอ เอาโดนใครไม่รู้ โดน elsu แน่เลย
ป้องกัน carry เราด้วย Penny for your thoughts.
เดี๋ยวให้ทาชิสโลมังกรไปก่อน
Enemy onslaught.
อ๋อไวโอ โอ้ยังไม่มีของตีโคตรเบา
Strictly business, nothing personal.
ตีไปเลยครับสลิมตีไปเรื่อย
Destroyed a tower. Shut down. Double kill.
เฮ้ยเขามีสองครั้งอุ้ยลืมคิด ยูเขาต้องแอบย่าแล้วป่าใช่ไหมคอยดู
An ally has been defeated.
ชูไม่โดน
ดูแลป้อมด้วย
โอเคเลย
Your tower has been destroyed.
ของเริ่มมานะครับ elsu ยิงกับอาริสผมบอกเลยเป็นอะไรที่โคตร ปั่นป่วนมาก คือมันมีคนตันให้แน่นอนหนึ่งคนอ่ะก็มีคนใบให้หนึ่งคน มันแน่นอนอ่ะ
Ultimate.
ปลาเผื่อครับ ชูเป็นไง โอ้โหผมบอกแล้วครับ เวลาปลาหอกต้องคิดดีๆนะครับผมคิดเผื่อด้วยอย่าเป็นคนคิดสั้นนะครับผมไม่งั้นจะปลาไม่โดน นี่เขานัวเนียกันอยู่เลนกลางครับผม ปลาหอกช่วยไปครับยังไงครับโดนร้อยเปอร์ครับ โอ้โห ยังไงครับเทคนิคปลาหอกระดับสูง
Your team has destroyed a tower.
เวลาปลาหอกต้องคิดเยอะๆนะครับ ต้องเป็นคนคิดบวก ผมเห็นเป้าหมายนะเมื่อกี้แต่มันอยู่ไกลมากเลย
Your team has destroyed a tower.
เห็นเขาแสดง damage ผมมองเห็นผมเทพผมโปร ปาไปครับ ไม่โดนครับผม
An enemy has been defeated.
ไวโอห้าวมากครับป้อมยิงไปสองนัด โห
Slimz, at your service.
จบบ้านก็ยังไม่จบ ตอนนี้ผมแรงมากแล้วนะ damage นี่คือเวอร์มาก ไอ้เจ๊อุ้ยอุ้ยโอ้โหอลิสเวทอลิสเวทเดี๋ยว โอ้โหไม่ไม่ใช่นี่หว่าโอ้โห damage ยุ้ยหมดเลยแน่นอนเมื่อกี้แรงมาก เกือบตายเกือบตาย
That'll cost you.
Your team has destroyed a tower.
โอเคครับผม
Penny for your thoughts.
ตี creep อยู่เลือดเอาก็ได้นะไม่ต้องกลับบ้าน โอเคได้ dark ด้วย
Gonna just pocket this.
ตอนนี้ก็ เรื่อยๆครับฟาร์ม ชิวๆอุ้ยขออนุญาตเลย เฮ้ยผมใกล้ได้ item ของ carry แล้วนะครับ item เพื่อ carry โดยเฉพาะ เขาบวกกันเลนกลางนัวมากเลยผมมันแอบดันล่าง ไม่มีใครมากันด้วยนั่น สุดก็ไม่มากัน
Your team has destroyed a tower.
ก็สอยไปเลยครับหนึ่งป้อม
Relax! You can totally trust me.
ของเขาได้เปรียบนะตัวคุมระยะเยอะมาก มีเวเลสด้วย ส่วนใหญ่เป็นระยะหมดเลย กี่ไม่ดู <coughs> ไปละ พวกเลนเหมือนเขาจะไปเย่ๆโดนสวนนี่คือ ไม่ ค่อยหาเท่าไหร่
Slimz, at your service.
นอกเป็นไงโอ้โห การปาหอกระดับตำบล
Oh.
เฮ้ยรอบนี้โอ้โหใกล้แค่นี้ยังปาไม่โดนเลยอะไรของผมเนี่ย อุ้ย
Dominating.
โดนกระจายไปดิ โอ้ชั่ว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 
Triple
เกือบตาย
Cutting you no deal.
เอสูเห็นผมก็จะซูมมะเนี่ย โอ้ผมกลัวตายมารอบที่แล้วมากเลย
Your team has destroyed a
โอเคครับผมตอนนี้เหลือเอสูกับยุ้ยนะโอ้โหตัว damage ทั้งคู่นะครับผม
An ally has been defeated.
ร้อยครับดับหนึ่ง ขออนุญาตตี creep ก่อนเพิ่มเรื่อง โอ้แม่ง
Penny for your thoughts.
โคตรทาชิด่าแล้วเนี่ยไม่มาจบป้อมสักทีวะ โยนหอกไปครับแบบตำบล ไม่โดนครับผมแต่การตีธรรมดานั้นแรงอุ้ย
Been defeated.
อ๋อ โอ้ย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 โอ้โห แรงไป
An ally has been defeated.
โอ้เรียบร้อยครับทาชิที่ล้มเรียบร้อย กลับบ้านก่อนแหละ ตอนนี้ฝั่งเขาเริ่มเริ่มเกิดแล้วนะครับ ยุ้ยนี่คือ ขี้ระเบิดแล้วนะผมตอนนี้ถ้าโดน
Nothing personal.
นิดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเวเลสโอ้ย ผมกด skill ไม่คิดเลยเมื่อกี้แม่
Ultimate. Double kill.
โยนดักเอ้า จุด โอ้ตีไม่ทัน เมื่อกี้ผิดพลาดนะครับผมโยนดักผิดพลาดเล็กน้อยนะครับ การโยนดักไม่เป็นผลนะครับเมื่อกี้ <laughs> โอ้เหมือนเขาเริ่มรู้เริ่มรู้ตัวแล้วอะเริ่มรู้แนวผมแล้ว อ๋อลืมบอกเวลาเล่นสลิมผมแนะนำให้เปิดไอ้มุมมองกล้องติดตาม skill นะครับมันจะได้ ยิงโดน เออปาโดนนี่เห็น elsu ปะ
Trust me.
โอ้ยผมโอ้เห็นนะแต่ว่าไม่ได้ยิง ถ้าเขาซูมเขาก็โดน โอ้ยโอ้ยเช็ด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 อุ้ย
Your team has destroyed a tower.
อนุญาตตี creep ดูดเลือดโอ้โหมีแท็บด้วย
You gotta roll with the punches, son.
ถ้าเวเลส ulti มาคือตายแน่นอนตอนนี้
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้แล้วใครไป warp ตรงนั้น
Enemy double kill.
ก็ไม่แก้จะไป warp อีก
Enemy ultimate.
ตอนนี้ต้องถอยก่อนนะครับรีพีทด่วน
Oh.
ผมจะไม่ออกเกาะเกิดนะครับผมเพราะว่าเราจะเล่นแบบ full dam นะผม full damage แบบคุณพ่อคุณแม่แรง เอาแล้วใครไปบล็อกเพื่อนล่ะนั้นเขาแค่หัวเราะเฉย
Penny for your thoughts.
ตอนนี้เราต้องเริ่มโซน dark แล้วนะเพราะว่าฝั่งเขาอาจจะมาเอา dark ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ ในการจะโดนพลิกสวนนะครับ พลิกสวนเลยล่ะโอ้พลิกเผ็ดดิพลิกสวนมีที่ไหน ไม่มีใครมาวางแถบวางโซนเลยนะ
Strictly business, nothing personal.
ก็ยังสงสัยพุ่มนี้ไม่เลิกว่ะน่าสงสัยอ่ะ แล้วก็มียุ้ยด้วยนะครับระวังโดนดักพุ่มมี elsu ด้วยนี่ตรงนี้มีแน่นอน ชู
มาซุ่มโจมตีกันเถอะ
หนีก็แปะ ไปเห็นแล้วเว้ย
Slimz,
ผมว่าเขาต้องอยู่ตรงนี้
รวมตัว
นั่นไง เป้าหมายแบบ โดน โอ้เขาควรตีออกเลยอะ
โจมตี Dark Slayer รวมตัว
รอบนี้เราต้องเป็นคนโซนเองนะครับไม่งั้นก็ต้องกดรีบกด ulti ตีแต่ผมไม่กดหรอกผมไว้เข้าไฟดีกว่า เพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ไวโอแรงมากแล้วนะครับแรงมาก เปิดไฟขึ้นที่เลนบนนะครับ ตอนนี้ยุ้ยอยู่ล่างครับเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากอุ้ย
An enemy has been defeated. Bloodbath.
โอ้ยโอแรงมาก
Kill.
โอ้
Trust me.
ไวโอยิงโคตรแรง
รวมตัวเตรียมบวก Double kill.
เฮ้ยเขากด กด ขอสักคิวเถอะ
Triple kill.
โอ้โหไม่ได้เลย โอเค เขาป้อมแบบหล่อเท่ นะครับสำหรับเทคนิคสลิมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เทคนิคการโยนหอกแม่นระดับตามบนนะครับผม เราไปดูสกอร์กันดีกว่านะครับ เอ็ม วี พี ด้วย ครับสกอร์เกมนี้อยู่ที่ค่าเก้าตายสอง assist เจ็ดนะครับผม ครับก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะผมกดไลค์นะผมกด subscribe ครับ อย่าลืมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ รายงานด้วย โอเคเพื่อนเราขอรายงานนะเพราะนายออก ไปละ